คุณเคยไหมคะ เวลาที่คนรอบข้างเขามามีอารมณ์ มีปัญหา หรือว่ามีคำพูดที่ทำให้ใจของคุณสั่น แต่ลึกๆแล้วอ่ะ คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณเลยอะค่ะ ความจริงก็คือ ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง เขาจะโกรธ จะเศร้า จะวิ่งไปทางไหน มันก็คือเส้นทางของเขาจริงไหมคะ แต่คุณน่ะ คุณสามารถเลือกได้นี่คะ ว่าจะไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นมาทำร้ายใจของคุณเอง คุณจะยืนมั่นคงในพลังใจของคุณเอง คุณจะหายใจลึกๆ ยิ้มให้กับตัวเองได้ และก้าวต่อไปด้วยความสง่างาม ใช่ค่ะ ใครจะเป็นยังไงก็ช่าง แต่คุณไม่เป็นอะไรทั้งนั้น เพราะว่าคุณเลือกที่จะมีกำลังใจที่ยอดเยี่ยมต่อไปให้กับตัวเองเสมอ เสียงของคุณรักษาคุณได้ค่ะ อย่าลืมติดตามแรงบันดาลใจดีๆจากอาจารย์กุ้งได้นะคะ สวัสดีค่ะ